รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมพิธีทำบุญกฐินพระราชทานเสริมความเป็นสิริมงคลและร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาณวัดปัญญานันทารามวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรี นำไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดปัญญานันทาราม ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอเรียนเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมพิธีทำบุญกฐินพระราชทานโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาในวันและเวลาดังกล่าว ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถร่วมทำบุญได้ที่สำนักจัดการทรัพย์สิน มทรธัญบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าสี่เก้า สามศูนย์ห้าสี่ หรือบริจาคเงินเข้าบัญชีมทรธัญบุรีกฐินพระราชทาน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด ทิติกนภัส ศรีสุคน วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ